สวัสดีค่ะ Monchan Jipatha นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูกตามแบบของคนญี่ปุ่นนะคะ มีในวงเล็บอีกทีหนึ่งว่าเลี้ยงลูกออทิสติก เพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกไปเมื่อโพสต์คลิปครั้งก่อนๆนะคะ ว่าเรามีลูกที่เป็นออทิสติกใช่ไหมคะ แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่เขาเอ่อเกิดมาแล้วก็เข้าอนุบาลนะคะ ในช่วงของ อ่าก่อนหกขวบอะค่ะ ก่อนหกขวบนี้ก็คือเราก็จะเหมือนกับว่าก็รู้แล้วว่าเขาเป็นออทิสติก แต่ว่าอาการยังไม่ได้แบบออกชัดเจนอะไรมากนะคะ ก็จะส่งเขาเข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลที่เป็นโรงเรียนเด็กปกติเลยนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูก เลี้ยงลูกของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออย่างเช่น อ่า อย่างตอนเช้ามาเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า ไปโรงเรียนค่ะ ก็คือตั้งแต่อนุบาลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะฝึกลูกแล้วว่าให้ช่วยเหลือตัวเอง อย่างเช่น การ อ่า ใส่เสื้อ แบบ อ่า โรงเรียนอนุบาลเนี่ยค่ะ ก็คือในช่วงของหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวใช่ไหมคะ ชุดเขาก็จะแบบ เอ่อ มีแยกตามฤดู แต่ว่ามันจะมีชุดแบบ ที่เป็นทางการนะคะ แล้วก็ชุดพละ ซึ่งชุดที่เป็นทางการนะคะ เขาจะมีกระดุมไว้ให้ ก็คือกระดุมถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ มันก็จะเม็ดตรงเม็ดโตๆ ก็หมายถึงว่าตอนนั้นที่เริ่มเปิดเรียนนะคะ เดือน อ่า เมษาใช่ไหมคะ จนถึงช่วง เดือน อ่า ก่อนเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ กระดุมเขาก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆ เพราะเขาก็ทางอนุบาลนะคะ เขาก็รู้ว่าแบบเออเด็กๆก็ยังคงไม่มีความคล่องในเรื่องของการติดกระดุมอะค่ะ เพราะฉะนั้นเสื้อมันก็จะเป็นแบบกระดุมเม็ดใหญ่ๆ ก็คือเด็กเขาก็จะติดง่าย แต่พอเข้าเดือนตุลาไปเนี่ยค่ะ กระดุมก็จะเหลือเม็ดเล็กลงที่ทำให้เหมือนกับว่าการหยิบจับ นิ้วมือเล็กๆของลูกๆอะค่ะ ก็จะหยิบจับยากขึ้น แต่ว่า เขาก็เริ่มฝึกกันตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอะค่ะ คุณแม่ของคน คุณแม่คนญี่ปุ่นหลายท่านนะคะ ก็เลือกที่จะส่งให้ลูก ใช้บริการรับส่งรถบัส เนื่องจากว่า อ่า ไม่ใช่ว่าเพราะเขาแบบเออไม่อยากไปส่งนะคะ แต่ว่าเป็นการฝึกให้ลูกได้ขึ้น รถ ไปร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าสำหรับเราอะค่ะ เราเลือกที่จะไปส่งไปรับเขาเองอะค่ะ ก็คือเราคิดของเรานะคะว่าในช่วงที่เขาเล็กๆอะค่ะ ถึงแม้ว่าการไปรับไปส่งเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอไปส่งเขาเสร็จเราก็บ๊ายบายเขา เขาก็เข้าไปในโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า ตอนที่ไปรับอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าเขา อ่า ตอนออกก่อนจะออกจากอนุบาลก่อนที่จะกลับบ้านเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบ เอ่อ ทีท่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภาพความทรงจำตรงนั้นนะคะ มัน มัน มันหาย มัน มัน ลูกโตขึ้นเงี้ยค่ะ มันก็เรียกเวลานั้นกลับไปไม่ได้แล้วค่ะ ในเรื่องของการฝึกก็คือ เอ่อ ฝึกเมื่อไหร่ก็แบบ เออ ก็ได้อะค่ะ เรา เราคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่า เออ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีวิธีการคิดแบบนี้ว่า เออ ให้แบบลูกขึ้นรถโรงเรียนไปกับเพื่อนๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการฝึกไปโรงเรียนด้วยตัวเองอะค่ะ ค่ะ ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การเลี้ยงลูกวงเล็บออทิสติก ที่ตามแบบของคนญี่ปุ่นนะคะ อย่างเราตอนลูกอยู่อนุบาลเนี่ยค่ะ เราก็มีการพาลูกหลังจากเลิกอนุบาลใช่ไหมคะ เราก็จะมีการพาลูกเนี่ยค่ะไป อ่า ตามศูนย์ฝึกพัฒนาการต่างๆ ก็จะได้มีโอกาสพบกับคุณแม่ที่เขามีลูกเป็นออทิสติกเหมือนกันนะคะ ก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็เราก็จะมีการดูว่าวิธีการเลี้ยงลูกของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาจะ อย่างถ้าวันหยุดหรือแบบหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ เลิกเรียนอนุบาลก็คือจะเลิกเรียนเช้าก็คือประมาณบ่ายสองโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะพาลูกไปที่สนามเด็กเล่น ก็คือให้เขาได้แบบเออวิ่งอิสระในสนามเด็กเล่นนะคะ จริงๆนะตอนที่เด็กๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือว่าเด็กปกตินะคะ ในช่วงของอนุบาลนะคะ ก็จะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเลี้ยงดูก็คือทั้งเด็ก ออทิสติก หรือว่าเด็กปกติเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะพาลูกไปสนามเด็กเล่นให้เขาได้แบบวิ่งเล่น เปิดโอกาสได้วิ่งเล่น แล้วก็แบบเออคุยกับเพื่อนเล่นสนุกกับเพื่อน แต่ว่าถ้าในสนามเด็กเล่นนะคะ กรณีของเด็กที่ เอ่อ เป็นเด็กออทิสติก หรือว่าเด็กพิเศษเนี่ยค่ะ เขาก็จะมักจะเล่นอยู่คนเดียว วิ่งวนอยู่คนเดียว แต่ว่าการเลี้ยงดูที่ อ่า จะแตกต่าง เริ่มที่จะแตกต่างกับเด็กทั่วๆไปก็คือตอนที่เข้าประถมเนี่ยแหละค่ะ ก็คืออย่างกรณีของลูกเราด้วย ก็ พอขึ้นปหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เลือกที่จะเรียน เรียนในโรงเรียนปกตินี่แหละค่ะ ประถม เพียงแต่ว่าเขาก็จะมีคลาสแยกมาเป็นคลาสสำหรับเด็กต้องการความช่วยเหลือ ก็คือคลาสเด็กพิเศษ ในที่นี้เราขอเรียกเป็นแบบคลาสเด็กพิเศษกับคลาสเรียนรวมแล้วกันนะคะ ก็คือลูกเราก็เราก็เลือกที่จะให้ลูกเนี่ยค่ะเรียนคลาสพิเศษ ก็จะมีเรียนรวมไปเรียนกับ ห้องรวมในบางวิชานะคะ ก็การเลี้ยงลูก เอ่อ ออทิส ออทิสติก ในแบบของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ ณ ปีแรกก็คือจะเป็นปีที่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใช่ไหมคะ จากอนุบาลไปเป็นประถม เพื่อนก็คือเพื่อนคนใหม่ โรงเรียนก็กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ครูก็คือจะมีเยอะขึ้น แล้วก็จะมีรุ่นพี่อย่างปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก ก็คือเด็กก็คือจะเยอะขึ้น แล้วก็จะมีทั้งเด็กที่โตกว่าทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงปีแรกอะค่ะ ก็ ในลักษณะของการตื่นเช้ามา การเดินไปโรงเรียนเงี้ยค่ะ ก็คือครูประจำชั้น ก็จะเป็นคนบอกผู้ปกครองแล้วว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ เดินตามลูก มาส่งลูกที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ ก็คือถ้าเป็นเด็กปกติเนี่ยค่ะ เขาก็จะเดินของเขาไปเองตามปกติโดยที่ไม่มีผู้ปกครอง เดินตามไปใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าในกรณีของเด็กออทิสติกเนี่ยค่ะ เขาทางโรงเรียนนะคะ เขาก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ชัวร์กับความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทาง หรือยังไม่ชินกับ เด็กอาจจะยังไม่ชินทางหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ผู้ปกครอง เดินตามไปด้วยอะค่ะ สำหรับตัวเราอะค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าเราบอกกัน เอ่อ ขอพูดกันตามตรงเลยแล้วกันนะคะว่าลูกเรา ปห้า แล้วใช่ไหมคะ เราก็ยังเดินไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ส่งที่หน้าประตูนะคะ ก็จะมีระยะทาง ก็คือเริ่มค่อยๆฝึก อ่า ตอน ปหนึ่ง ถึง ปสาม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปรับเขาด้วย แต่ว่าตั้งแต่ ปสี่ เงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มมีการทิ้งระยะห่างของการเดินไปส่ง ก็คือจะ จากเดิมที่เคยไปส่งถึงหน้าโรงเรียนก็จะไปถึงแค่ครึ่งทางหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาเดินไปเองกับทาง เอ่อ กลุ่มที่เป็นทางโรงเรียนจัดให้ว่ากลุ่มนี้จะเป็นเดินไปเส้นทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาเดินตามกลุ่มไป แล้วก็มี ปห้า เนี่ยค่ะที่เริ่มห่าง ก็คือจากครึ่งทางเหลือเป็น เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆฝึกให้เขา เขาแบบเออห่างไปเรื่อยๆ ตรงนี้ค่ะเราคิดว่าความพร้อมของเด็กแต่ละคนนะคะจะไม่เท่ากัน อย่างเรามีความรู้สึกว่าลูกเราอะค่ะยังไม่พร้อมที่จะไปโรงเรียนเอง เพราะว่าถ้าเขาเจอสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นการแบบรบเร้าหรือแบบสิ่งที่เขาเจอแล้วทำให้เขารู้สึกแบบตื่นเต้นหรือเงี้ยค่ะ เขาก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นแบบอย่างสมมติว่าเขาถ้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็จะเดินตามปกติได้ แต่ว่าถ้ามีลักษณะสิ่งที่เขากลัวหรือแบบสิ่งที่แบบเรียกร้องความสนใจให้เขาแบบไป ไปดูอย่างเงี้ยค่ะ ตรงจุดนี้เขาก็จะแบบมุ่งเป้าไปที่ตรงนั้น ทำให้เขาแบบไม่สามารถมองตรงไปที่ข้างหน้า มันก็จะอันตรายกับเขาได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ารถจักรยานที่ญี่ปุ่นก็เยอะค่ะ รถยนต์ก็วิ่ง รถบัสก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงจุดนี้ลูกเราคิดว่าตอนนี้ค่ะ ลูกเรายังไม่พร้อม ก็คือเราก็ค่อยๆกระเถิบออกมาจนดูเขาว่าเขาชัวร์แล้วแน่ใจแล้วว่าแบบเออถึงจะเกิดมีสิ่งรบกวนหรือสิ่งเร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถแบบเออตั้งตัวแล้วก็สามารถเดินไปต่อโดย โดย โดยเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองได้นะคะ ถ้าเขาแบบเออค่อยๆดีขึ้นเราก็จะเริ่มห่างๆขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของคุณแม่ที่เขามีลูกเป็นเด็กพิเศษเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะตัดใจเลยก็คือตั้งแต่ปสาม เขาก็จะให้ลูกเขาเดินไปโรงเรียนพร้อมกับ อ่า เหมือนกับเด็กปกติเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ถามเขาว่า อ้าว แล้วเขาไม่กังวลหรือไม่อะไรหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาต้องตัดใจ คือเขาก็บอกเราว่าเขาก็ยอมเป็นคุณแม่ที่เป็น เป็น เป็นคุณแม่แบบคล้ายๆที่แบบ อ่า คุณแม่ที่ใจร้าย อ่ะ คุณแม่ที่ใจร้ายแล้วกันค่ะ คือเขาก็ยอมที่จะเป็นคุณแม่ที่ใจร้าย แต่ว่าเพื่อให้เขาได้ดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะให้เขาไปเองเลย ก็คือตัดใจตั้งแต่ตอนปสาม ก็คือให้เขาเดินไปเองเลย ไปโรงเรียนเลย แล้วก็เดินกลับมา ซึ่งเหมือนการทำแบบนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวลูกได้มากขึ้น แต่เราก็ฟังมามันก็ถูกต้องที่เขาพูดทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าลูกเรายังไม่ได้ ยัง ยังไม่ใช่ ยังไม่ได้ถึงจุดจุดนั้นนะคะ ก็คือเราคิดว่า อ่า ค่อยๆดีกว่า แล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งอะค่ะ ยังไงเขาก็จะต้องเดินไปเองอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือสร้าง อันนี้ตามความคิดเรานะคะ ก็สร้างความเชื่อมั่นให้เขาทีละเล็กๆ ทีละก้าวน่าจะดีสำหรับลูกเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ พอเด็กเริ่มที่จะขึ้นปสามใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดเก้า ขวบ เด็กออทิสติกนะคะ เขาก็ อ่า ทางโรงเรียนนะคะ เขาก็ให้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ เออ ไปซื้อของตามซูเปอร์เหมือนกันกับเด็กพิเศษ เอ่อ เหมือนกันแต่กับเด็กปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีคุณครูประจำชั้นแบบคอยอยู่ข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีของเด็กปกติ ก็คือเขาก็จะไปซื้อปล่อยให้ไปซื้อกันเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กปกติ เอ่อ เด็กออทิสติก หรือแบบชั้นเรียนพิเศษเนี่ยค่ะ ก็จะมีคุณครูคอยแบบ เออ ยืนอยู่ใกล้ๆ คอยให้ความช่วยเหลือค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ คือ เอ่อ คุณแม่คนญี่ปุ่นที่เขามีลูกเป็น เอ่อ ออทิสติกเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกกับเราว่าเนี่ยเราก็ เขาเองอะค่ะ เขาก็ฝึกให้ลูกไปซื้อของคนเดียว ก็คือให้เหมือนกับว่าซื้อกระเป๋าเงินมาให้ แล้วก็ให้เงินพกไปไว้ใช้จ่ายในการที่อยากจะซื้อขนมซื้ออะไรอย่างตามที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฝึกให้เขาไปเดินจากบ้านเนี่ยค่ะ ไปซูเปอร์หรือไป อ่า ร้านสะดวกซื้อด้วยตัว ตัวเอง แล้วก็ลองหัดซื้อของเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อ่า ถ้าในกรณีของลูกเราอะค่ะ ตอนนี้เราก็ฝึกอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ลูกเราก็คือไม่ได้ว่าเริ่มฝึกแล้ว แล้วเขาจะต้องได้เลย คือเหมือนในกรณีลูกเราอะค่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องอาศัยเวลาค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนกับค่อยๆทีละก้าวของเขา ก้าวของเขามันจะเล็กๆอะค่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าจะต้องแบบได้ในทันทีอย่างเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ลองฝึกให้เขาแบบเออลองไปเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งเมื่อก่อนก็คือฝึกซื้อด้วยกันให้เขาแบบจ่ายเงิน โดยที่เรามีเราอยู่ข้างๆอะค่ะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราฝึกโดยที่แบบเออเราคุยกับลูกเราว่าเนี่ยเดี๋ยวหม่าม้าจะไม่ได้ตามไปแล้วนะ ลองลองเดินไปเอง เขาก็บอกว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค เพียงแต่ว่าระยะทางจากบ้านถึงซูเปอร์เนี่ยค่ะ ก็คือเขาขอให้เราเดินตามหลัง แต่ว่าพอเข้าไปข้างในร้านเนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าเออหม่าม้ารอข้างนอกก็ได้ เขาเข้าไปเองได้ แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็คือการซื้อของก็คือไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือน เหมือน เหมือนเราก็ไม่ได้บอกขั้นตอนละเอียดว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็คือสุดท้ายเราก็ต้องเข้าไปช่วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการฝึกอะค่ะสำหรับลูกเรานะคะ เด็กออทิสติกคนอื่นๆก็อาจจะฝึกได้เลย แต่ว่าในกรณีของเราลูกเราก็คือเหมือนกับเขาต้องการก้าวเล็กๆเล็กๆในการที่จะแบบเดินไปมากกว่า เหมือนกับว่าก้าวเล็กๆนี้โอเคแล้ว เขาก็เอ่อสามารถเดินไปอีกนิดนึงได้ แล้วก็ค่อยๆนิดอีกนิดอีกนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าจะต้องได้ทันทีค่ะ แล้วคนญี่ปุ่น เอ่อ คุณแม่ท่านนั้นนะคะ เขาก็มาบอกเราว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาจะฝึกให้ลูกเขาเนี่ยค่ะ ขึ้นรถไฟไป ไปสถานที่ต่างๆเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราฟังแล้วแบบเออลูกเราก็คงยังทำไม่ได้เพราะว่า หนึ่ง ตัวเขาเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไวต่อเสียงมาก แล้วเด็กที่เขามีความไวต่อเสียงอะค่ะ เขาจะเหมือนได้ยิน ในเสียงที่เรา ไม่ได้คาดถึงอะค่ะ ซึ่งเสียงนั้นมันเป็นเสียงที่ทำให้รู้ เขารู้สึกไม่ชอบ แต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไร แต่ว่า ถ้าเรื่องของการให้ขึ้นรถไฟไปไหนเองคนเดียวเนี่ยค่ะ ก็คือคง คงยังอะค่ะ ก็คงต้องรอให้เขาโตมากกว่านี้ ให้เขา อืม เรื่องนั้นก็คงไกลไปสำหรับเราอะค่ะ ก็คือคุณแม่ท่านอื่นอาจจะแบบเออทำ ทำวิธีนี้ ฝึกวิธีนี้ แต่ว่าสำหรับเราก็คงยังก่อน เรา จะให้ฝึกในเรื่องของความชัวร์ในสิ่งรอบตัว เรื่องรอบตัว เรื่องใกล้ตัวของเขาให้ได้มากกว่า เพื่อ ให้เขาแบบเออมั่นใจ ค่อยๆมั่นใจที่จะ ฝึกในเรื่องใหม่ๆต่อไปนะคะ